สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว Glitzi Globe นะคะ ของดิสนีย์ค่ะ Glitzi Globe คือ Snow Globe นะคะ ยี่ห้อ Glitzi Globe ค่ะ เราซื้อมาจากเซ็นทรัลราคา ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลย อันนี้นะคะเมื่อเราแกะออกมาก็จะมีของตามรูปนะคะ แล้วก็มีคู่มือในการเล่นค่ะ
นี่นะคะมันก็จะเป็นฐานที่ไว้สำหรับปิด Glitzi Globe ของเรานะคะ เราก็จะมาแกะเอ่อพลาสติกใสออกจากอันนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็วางไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกลายที่เราต้องการจะใส่นะคะออกมา นี่นะคะของเราก็จะเป็นลาพันเซลค่ะ ลาพันเซลจิ๋วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ตรงอันที่มันเป็นฐานปิดนะคะ เราก็นำตุ๊กตามาตั้งบนฐานนะคะ ที่มีรูอย่างนี้ นี่ค่ะ ก็นำกากเพชรที่เขาให้มาแกะใส่อันหนึ่งใส่ลงไปในนี้นะคะ ในพลาสติกสีใส แล้วเราก็จะมาใส่น้ำกัน ใส่ไว้ให้เต็มนะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำมันจะหกออกมาด้านนอกเอง ใส่ให้ล้นนะคะ จะได้ไม่มีฟองอากาศ เราก็จะเอาอันนี้ เจ้าตัวลาพันเซลนะคะ มาปิดไว้เลย แล้วก็นำมากดให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เขย่า เขย่าแล้วรอสักพักนะคะ จนกว่ากากเพชรจะละลาย นี่ค่ะ แล้วเราก็จะทำให้หมดแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ จะเป็นยังไง นี่นะคะ ก็เป็นฐานนะคะ เราก็จะนำ glitzi globe ที่เราทำเสร็จนะคะ ใส่ลงไปเลย ฐานนี้นะคะ เราจะใช้ตามต้องการ ลายตามต้องการนะคะ มีทั้งหมดสี่ลายด้วยกันค่ะ เราก็จะมาทำอันอื่นกันต่อเลยนะคะ นี่นะคะคือผลงานที่เสร็จแล้วค่ะ เราทำกันเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะคือลาพันเซลกับอีกัวน่านะคะ
สโนไวท์กับกระต่ายน้อยค่ะ เปลี่ยนฐานกันได้นะคะ สมมติเราอยากทำให้เป็นแท่งยาวๆ แล้วก็ใส่กับฐานของแต่ละตัวได้นะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าค่ะ เช็คเช็คเช็คเลยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมลองไปซื้อมาทำดูนะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ
ที่เซ็นทรัล
ที่เซ็นทรัลนะคะ แต่ละสาขานะคะว่าจะมีหรือไม่มีค่ะ วันนี้เราก็ขอจบการรีวิว Glitzi Globe เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ นี่กดเลย